สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 6985 Tarot Studio นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะสำหรับ topic ที่จะทำขึ้นมานั้นเป็น topic ที่มีชื่อว่าข่าวลือเกี่ยวกับคุณ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบพลังงานรวม ไม่ใช่พลังงานของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณเสมอที่คุณใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าคุณพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย เขาถามไพ่เลยนะว่า เขาลือกันว่าคุณเป็นยังไง ช่วงนี้ข่าวลือเกี่ยวกับคุณ ขอไพ่5ใบนะ งดงาม สวยงาม เป็นสีสัน สีสันอะไรไอเราเป็นคนที่แต่งตัวแบบ โทน แทบจะโทนเดียวกันอยู่ละไปทำงาน character ก็เป็นสีสันได้นะ คุณอาจจะมี อะไรที่ เสียงหัวเราะเรียกเสียงหัวเราะทำให้ บุคคลทำให้คนรอบข้างอารมณ์ดียิ้มได้แบบเนี้ย ไม่จำเป็นต้องการแต่งตัวเสมอไปนะคะ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลง เกิดขึ้นเกี่ยวกับคุณมันเป็นข่าวลือนะ มีสภาวะของการเป็นผู้นำเกิดขึ้นเมื่อก่อนอาจจะ อะไรก็ได้ง่ายๆแต่เหมือนกับว่าได้พัฒนา อะไรบางอย่างหรือคุณอาจจะเป็นมีพลังงานแบบนี้อยู่แล้วแหละการที่ นำตัวเองมีความมั่นใจไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งใน การเป็นผู้นำกินตำแหน่งใหญ่ๆเสมอไป แต่ตอนนี้คุณดูเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นอ๋อจริงๆแล้วคุณเป็นคนแบบเนี้ย มีจุดยืนเป็นของตัวเองนะ แล้วที่ผ่านมาคุณอาจจะเหมือนกับคนที่เพิ่งเข้าไปสถานที่ใดสักแห่งหนึ่ง เราก็ต้องมีดูคนรอบข้างไปก่อนเข้าไปแล้วจะไปกลางมันก็ไม่ใช่เราก็ค่อยๆ ให้เขาได้รู้ตัวตนของเรานะคะแต่ไม่ใช่แบบอ๋อนี่เราธาตุแท้คือไม่ใช่แบบนั้นมันมาในลักษณะของ เป็นสัญญาณที่ดีอ่ะ เป็นสัญญาณที่ดีนะคะ มันทำให้ คนรอบข้างไอ้มองว่ามองคุณไปใน ทิศทางของจริงๆแล้วคุณเป็นคนแบบนี้เราก็เห็นตัวจริงเห็นว่าเห็นความจริงอะไรบางอย่างว่า จริงๆแล้วคุณเป็นคนแบบนี้ ดูน่าเกรงขามแต่ก็ดูไม่ได้เหยียดหยามใครนะไม่ได้เกรงขามแบบดุรังแกดูน่ากลัว ดูแล้วคนไม่กล้าเข้าใกล้อะไม่ใช่แบบนั้น มาในลักษณะแบบ ผู้ทรงปัญญาทรงภูมิทรงปัญญาผู้มีปัญญาอะไรแบบเนี้ย ดูเป็นผู้ใหญ่มาก นะข่าวลือเกี่ยวกับคุณจะออกไปในลักษณะดุด้วยซ้ำมาในทรงดุด้วยซ้ำนะ แต่สำหรับมาเป็นในลักษณะของ จิตวิญญาณเซนส์อะไรอย่างเงี้ย เหมือนอยู่ไกลๆก็รับรู้ ความรู้สึกของผู้คนได้ว่ามาดีมาร้าย แต่ก็ไม่ได้ จะตัดสินใครหรอกแต่รู้นะ รู้ว่า ทรงนี้ควร อยู่ห่างๆอะไรเงี้ยทรงนี้ควร เป็นผูกมิตรไว้แบบนี้หรือเปล่านะคะดูคนออก ดูน่าเกรงขาม ดูมีการเปลี่ยนแปลงอะไรครั้งยิ่งใหญ่แล้วเป็นไปในทิศทางที่ดีที่แบบโอ้คุณแบบน่าจะแบบนี้มาตั้งนานแล้วอ๋อจริงๆแล้วพี่เขาเป็นแบบนี้นี่เอง ดูพราวในตัวเองนะคะแต่ว่ามันเป็นความพราวที่ ไม่ล้นนะคะ พอดีพอดี อยู่ในมุมของตัวเองอยู่ในพื้นที่ของตัวเองถ้ามีหน้าที่ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างสง่างามไอมีความรู้สึกเห็นความสง่างามนะเมื่อก่อนอาจจะ มีความสง่ามีความงามมีความงดงามอ่อนโยนแต่ทีนี้พักหลังๆเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่ มันเพิ่มขึ้นมาอีกเหมือนมีลุคแบบ สง่างามนางพญา หรือแบบพลังงานแบบคิงอ่ะคุณ เป็นผู้ใหญ่เป็นคนที่คิดก่อนพูดก่อนทำนะ ก็ดูเข้าถึงยากอยู่ แต่ถ้ามีอะไรที่มันจริงจังจริงๆคุณจะเป็นคนที่เอ้ยไม่ต้องเข้ามาเดี๋ยวมันจะไปหาเองอย่างเงี้ยค่ะ วางตัวเป็นด้วยนะคะ มันจะเข้าถึงยากสำหรับคนที่ เกมอะไรเกเรไร้สาระหลอกลวงต้มตุ๋นอย่างเงี้ยเห็นรังสีคุณแล้ว น่าจะยากนะ <laughs> ไปก่อนดีกว่านะน่าจะเสียเวลาอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครที่จะมาดิวด้วยเนื้อหาสาระอะไรที่เป็นประโยชน์นะ คุณค่าเวลานี้มีคุณค่าที่เขาคู่ควร <laughs> อ่ะไพ่ทาโร่นะคะเขาลือกันว่าคุณเป็นยังไง แปดดาบนะคะ อยู่ในคือขีดวงล้อมอะ ไม่ใช่จะให้ใครเข้ามาได้ง่ายๆจริงๆนะ คนที่จะฝ่าด่านนะฝ่าวงล้อมนี้เข้ามาได้ก็ต้องเป็นคนที่แน่จริงๆอะ <laughs> ฝ่าลงวงล้อมเลยทีเดียว <laughs> ดีนะไม่บอกว่าทุบหม้อข้าวด้วย <laughs> ตีหม้อข้าว อัศวินเหรียญ คือต้องใช้เวลานะต้องใช้เวลาที่จะ ผูกมิตร ที่จะเป็นเพื่อน เพราะคุณก็ไม่ใช่ว่า จะรับเอาทุกคนเข้ามาในชีวิตนะ คุณก็เลือกเหมือนกันนะ อาจจะมีเข้ามาเยอะในชีวิตนะ แต่คนที่ จะไปกับคุณได้จริงๆอ่ะมีไม่เยอะหรอก คุยกันรู้เรื่องจริงๆหรือแม้กระทั่งแบบ ไม่ต้องคุยกันเยอะอะแต่เข้าใจอะ เวลาภัยมาก็รวมตัวกันตรงนี้นะอย่างเงี้ยรู้ว่าต้องมาเจอกันที่ไหนนะอย่างเงี้ยค่ะ The Chariot มีเสน่ห์จังเลยอะ แต่ดุนะ เหมือนจะมันพลังงานเหมือนเจ้ายศเจ้าอย่าง นะ เหมือนเจ้ายศเจ้าอย่างแต่ว่า มีความเอื้อเฟื้ออยู่ในนั้น เลี้ยงช้างสองตัว เหมือนเจ้ายศเจ้าอย่างแต่ก็ ไม่เอาเปรียบใครอะดูแบบ เป็นผู้ที่ เหมือน จิตกุศลอะเจ้ายศเจ้าอย่างแต่มันไม่ใช่ไงแต่คน เขาลือกัน คนเขาลือกันอาจจะเป็นเพราะว่า นี่คือการตีกรอบอย่างหนึ่งของคุณหรือเปล่าเพื่อที่จะคัดคนเข้าหาหรือว่า เป็นคนขี้รำคาญไหม บางทีการแต่งตัวแบบง่ายๆสบายสบาย เสื้อยืดกางเกงยีนเนี่ยมันจะบอกนิสัยคนที่ใส่เสื้อยืดกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบนี่เป็นคนง่ายๆกันเองอย่างเงี้ยใช่ไหม ใครก็เข้าหาง่ายๆแต่ว่าคุณประมาณว่า ไม่เอาอ่ะฉันไม่ได้เป็นคนที่เรียบง่ายฉันเป็นคนที่ไม่ใช่เรียบง่ายฉันเป็นคนที่ ไม่ใช่ใครก็ได้จะเข้าหาได้ง่ายๆฉันรู้ตัวฉันดีฉันเป็นคนพูดน้อยฉันเป็นคนที่ ไม่ใช่เป็นคนที่ชวนพูดชวนให้ใครพูดแล้วทำให้ สถานที่แห่งนั้นดู คลายเครียดฉันไม่ใช่คนแบบนั้นนะทำไม่ได้ทำได้บ่อยๆอย่างเงี้ยเอางี้ดีกว่า ฉันก็เป็นคนแบบเป็นคนดุประมาณนึงก็จัดเต็มเลยข้างในเป็นยังไงก็แต่งออกมาในลุคแบบนั้นเลย แต่ไม่ใช่คนขี้โมโหนะ ทีนี้ภาพที่ออกมามันทำให้คุณได้รู้สึกสบายใจไงมันอาจจะหนักหน่อย <laughs> แต่งตัวแบบครบซะเยอะเลย แต่มันจะประมาณว่า ให้ตีวงนะคะ ให้ผู้คนที่ เขาแบบจะเข้ามาทำความเป็นกันเองง่ายๆนะให้ออกห่างออกไป คือถ้าฉันจะคบใครอ่ะ ฉันขอเป็นคนเข้าไปหาเองลุคแบบนี้เป็นคนที่ จีบเอง ไม่ต้องมาขายขนมจีบนะฉันรู้ว่าฉันชอบอะไรแล้วฉันเข้าหาเองอย่างเงี้ยค่ะ ฝ่ายจู่โจมชาริออต เอาอะไรมาให้มาวางให้ไม่เอาไม่กินแต่ถ้าเกิดอยากกินอ่ะเดี๋ยวไปหยิบเอาเอง จะว่าง่ายก็ไม่เชิงจะว่ายากก็ไม่ใช่ <laughs> The Magician ทำไมต้องเป็นสำรับนี้ออกมานะ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะอาจจะดึงดูดใครบางคนนะที่เข้ามา คือจะเป็นคนเก่งแต่ว่า เหมือนจะปกปิดความ เก่งของตัวเองไหม เพราะอะไร เพราะว่าอยากเอาเวลาไปหาความรู้ต่อไปไม่มีเวลาสอนใคร <laughs> แต่ถ้าใครเข้ามา ถ้าถามแบบอยากได้ความรู้จริงๆ ทุ่มเทให้เลยนะ เพราะรู้ว่าตัวเองอะเวลาที่จะ สอนใครหรืออยากให้ใครได้ดีแล้วอะจะทุ่มเทเวลาให้จะให้ใจไปเลยให้เวลาไปเลยแบบเนี้ย มันเหมือนกับคนปลอมตัวที่อยู่ในสังคมอะจริงๆน่าจะเป็นคน เรียบง่ายอะวิถีชีวิต แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากให้ใครก็ได้เข้ามาในชีวิตแล้วเขาจะแอบแฝงอะไรก็เลยแบบ ตีวงล้อมตีเส้นไว้ก่อนเลยฮะถ้าไม่จัดเต็มสุดก็แบบจะปล่อยตัวสุดอย่างเงี้ยคน แม้แต่คนที่ชอบใส่เสื้อยืดกางเกงยีนก็ คิดว่าไม่น่าจะพวกเดียวกันแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยคุณ เป็นคนเก่งเป็นคนมองคนขาดนะฉลาดจะตาย ปลอมตัวก็เก่งด้วยนะ ไม่ให้ใครรู้ว่าตัวเองมีความสามารถนะแต่อย่าลืมนะว่าผีเห็นผีก็จะมีคนลักษณะคล้ายคุณแล้วเขาก็มองคนออกเหมือนกันว่าเป็น The Sun <laughs> เอ้า นะอย่ามาโกหกเราไม่ได้นะเธอนะคะ อันนี้เป็นไม่น่าปูหรอก Lover มีเสน่ห์มีพลังงานแบบ ดู เนี่ย King ไม้อะเก่งโดดเด่นมีเสน่ห์ แล้วก็ ถ้าเนี่ย The Lover ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเจอคนที่ใช่นะมันจะไม่ต้องอธิบายมากเหมือนเห็นตัวเองในกระจก แล้วมันจะทำงานด้วยกันได้ง่ายต่อให้แบบ ผิดใจกันบ้างหรือว่า จะมองข้ามความถูกผิดอะจะเลือกเอาแบบมิตรภาพเอ้ยยังไงก็เพื่อนนะอย่างเงี้ย คือขอให้เข้าให้ถึงคุณได้เถอะแล้วทุกอย่างมันจะดีเอง <laughs> จะมาในทรงนั้นนะข่าวลือนะ จะมีโหมดของลักษณะเหมือนครูบาอาจารย์ด้วยนะเวลาที่คุณอยู่นิ่งๆเงียบๆเนี่ยจะสไตล์เนี้ย ชอบอยู่ในที่ไหนสักแห่งหนึ่งที่ชาร์จพลังงานสบายใจทุกคนต้องให้เกียรตินะต้องเคารพด้วยนะช่วงเนี้ยอย่าเข้าใกล้เป็นอันขาดต้องใช้สมาธิสูงเลยนะ เดี๋ยวปล่อยให้คุณชาร์จแบตนะจนเต็มก่อนเดี๋ยวได้ปล่อยพลังแน่ The Sun King ไม้ Lover เนี่ยโอ้โหถ้าได้ลุยงานนะ จัดเต็มนะไม่ว่าจะเป็นสถานที่แห่งไหนนะ มีความรู้สึกว่านี่แหละ มือโปร เขามองว่ามือโปรเลยนะ10ไม้เอาอยู่อ่ะคุณ ให้ทำอะไรเนี่ยไม่มีแบบทิ้งกลางคันแน่ๆนะมาตรฐานสูงอ่ะ อู้ The Star ขึ้นมาดูสิ จะชุ่มฉ่ำถึงไหนนะคะ มีพลังงานแบบหล่อเหลาเอาการนะ สวยสดงดงามเงี้ย มีพลังงานฮิลในตัวด้วยนะคะดูถ่อมตัวจังเลยนะ ภาวะการเป็นผู้นำเหมือนคุณได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างแบบครองใจคนอะ คนที่ครองใจคนที่ ไม่ได้ใช้อำนาจในการปกครองอะคุณ แล้วเป็นคนที่ไม่ได้อยากจะยุ่งกับใครเลยนะแต่กลับมีผู้คนแบบชื่นชอบแล้วให้ความสนใจคุณ เยอะมากเลยก็งงพลังงานตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่า คุณเป็นคนที่ไม่ได้อยากได้อะไรจากใครมั้ง ไม่ได้เป็นคนมีของแต่ว่า จะปล่อยของ ในช่วงที่ มันต้องเป็นประโยชน์กับคนส่วนใหญ่หรือเปล่า นะอัศวินไม้ออกมา โอ้ถ้ามีคำสั่งหรือว่าถ้ามี อะไรที่จะต้องเหมือนภารกิจอะ เต็มที่เลยนะคุณอะดูซิเขาลือเนี่ยข่าวลือ <laughs> แล้วมันข่าวลือมันต้องมาจากความจริงแล้วนะห้าดาบยอมคุณซะที่ไหนนะคะ ไม่แน่นะถ้าพี่ไม่แน่พี่ไม่แช่อยู่ตรงนี้นะจ๊ะอย่างเงี้ย ดูสิ ต่อให้เป็นน้ำเย็นน้ำร้อนพี่ก็เคยอาบมานะพี่แช่ได้นะน้ำเย็นเนี่ย ต่อให้จะองศาต่ำอุณหภูมิต่ำแค่ไหนพี่ก็ทนน่ะ ห้าดาบเนี่ย เอาจนชนะ แต่ไอมีความรู้สึกว่ามันเป็นการคลายปัญหานะแก้ไขปัญหากับ เพื่อนๆอย่างเงี้ยแม้จะเป็นปัญหาของตัวเองก็ตามนะคะ สามเหรียญ ห้าดาบสามเหรียญนะคะสามไม้ เป็นคนที่หนักนิดเบาหน่อยก็ทน เหมือนจะเป็นคนแรงนะแต่กลับเป็นคนที่เข้าใจโลกมาก เข้าใจแบบเฮ้ยถูกผิดย้อนยุคมันก็ไม่เชิงแบบว่าเป็นคนแบบ คือเป็นคนชัดเจนรักความถูกต้องก็จริงรักความยุติธรรมก็จริง แต่ว่าบางทีอ่ะคำว่ามิตรภาพอ่ะถ้ามันแบบการที่จะทำให้มันราบรื่นที่มันไม่ได้ผิดกฎหมายร้ายแรง นะเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยเอ้ยมาผิดเวลามาสาย5 นาที โอ้ต้องตัดคะแนนนะต้องหักเงินเดือนอันนั้นมันก็เกินไปใช่ไหมเหมือนคนที่ ครองใจคนอ่ะแสดงว่าคนส่วนใหญ่เขาก็เป็นคนที่ มี วุฒิภาวะทั้งนั้นเลยนะที่ คุณไปครองใจเขาอะ แล้วสุดท้ายก็ได้หนึ่งไม้ด้วยที่หนึ่งเลยอะยืนหนึ่งในใจพวกเขาตอนนี้ข่าวลือคือเก่งมากเก่งแล้วแบบ เก่งแบบยังไงที่ไม่มีอัตตาแต่ว่าแต่งตัวก็ต้องยอมนะ ก็ ดูก่อนว่าจะยังไง น่าเกรงขามน่าเคารพนะ การใช้ชีวิตของคุณแต่เวลาที่คุณมอบให้กับสาธารณะมอบให้กับผู้คนส่วนใหญ่เนี่ย เพราะมันดูน่าเลื่อมใสน่าศรัทธาในความเป็นคุณจริงๆอะ แม้แต่ผู้คนเห็นไหมก็เข้าถึงยากอยู่ดีนะคะเข้าถึงยากชอบทุ่มเทร่วมมือคุณอยู่ห่างขอความร่วมมือเนี่ย ได้เลยนะได้ทันที เหมือนคุณ สร้าง บารมีอะไรของคุณมาเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมเรื่อยๆ คือเสื้อผ้าภายนอกบุคลิกการแต่งตัวเนี่ยตัดสินคุณไม่ได้ นะตัดสินคุณไม่ได้คือขนาดจัดเต็มอย่างเงี้ยยังมีผู้คนห้อมล้อมขนาดนี้แล้วคุณอาจจะรู้ตัวเองก็ได้ถ้าเกิดว่า สไตล์ธรรมดาแต่งตัวสไตล์ธรรมดาคนมาคงมาเยอะแล้วคุณอาจจะรับไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยนะ ข่าวลือดีมากเลยนะ อยากมีข่าวลือแบบนี้บ้าง <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนขอบคุณนะที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณทุกการติดตามไม่ว่าจะเป็นในด้านของการกดไลค์กดแชร์การที่คุณอุตส่าห์ดูโฆษณาให้จนจบ แล้วก็อุตส่าห์แบ่ง Super Thanks มาให้แต่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณให้มาขอให้คุณได้รับกลับไปเป็นร้อยเท่าพันเท่าขอให้คุณประสบความสำเร็จบนเส้นทางที่คุณปรารถนาไว้เช่นเคยแล้วขอให้คุณมีความอุดมสมบูรณ์พูนพร้อมทั้งด้านโภคทรัพย์และอริยทรัพย์ตลอดไปสำหรับคลิปในขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ